สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันอีกเก่าเหมือนเดิมนะครับกับกะผมผู้กองสมพานพี่น้อง มื้อนี้พ้อกันวันที่สิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ประมาณหกโมงแลงนะครับ อยู่หม่องเก่าเลยพี่น้องสมพานฟาร์มกบบ้านโนนราศีตำบลคอไร่ อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหันสารคามหาสารคามนะครับ มื้อนี้ฤกษ์ดีงามดีพี่น้องเนี่ยวันที่สิบเอ็ดมีนาเนี่ย เอาลงเพาะนะครับ เอาลงเพาะเป็นครั้งแรกพี่น้องเนี่ย เจ็ดสิบสี่ตัวแม่พันธุ์นะ ตัวพ่อพันธุ์เรื่องหนึ่งร้อยยี่สิบตัว ผมว่าสิพ่อร้อยว่าถึงนะพี่น้อง แม่พันธุ์แม่พันธุ์เก่าปีกายนี่กลับไปเอามาจากบ้านไผ่หาสิบตัว แสดงว่ามันตาย ครับขายไปน้ำพี่น้อง มีคนมาซื้อเอาไปขายนะครับก็เลยเหลือเจ็ดสิบสี่ตัวนะครับ มื้อนี้เพาะ เลยพี่น้องเห็นว่าขอดีๆเนี่ย ตัวผู้นี่ตัวผู้นี่พ่อพันธุ์ใหม่ได้เนี่ยพี่น้อง พ่อพันธุ์ออกวันที่สิบหก กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าตัวผู้นะครับตัวตัวเมียนี่เอามาจากบ่ออื่นนะครับ เห็นบ่เอ้า เทศบาลเถอะเว้ยตึง มันคือไข่ไว้เถอะ มันคือเข็มแท้นี่ไหมอันนี้ผมเอาบำรุงไว้เด้อพี่น้องเดี๋ยวบำรุงเอา ยาอันนั้นนั่นไว้ เอาไอ้ครีมเขาเรียกว่าวิตามินบำรุงไข่บำรุงเขาไว้เลยพี่น้อง ขึ้นได้ไหมตัวผู้ไหมก่อก่อนละหนึ่งคู สองคู สามคูสี่คูห้าประมาณสิบคูได้แหละพี่น้องข้าวเดียวของก็ลงหันได้พี่น้อง ข้าวเดียวกอดเลยตัวผู้กอดเร็วๆนะครับ พอมันครบขวบละตัวผู้ครบขวบตัวเมียก็ขวบนะครับครบปีแล้วครับนี่ ตัวผู้วันที่สิบหก มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ หนึ่งปี เออสิบหกกุมภาพันธ์นะครับนี่ก็วันที่สิบเกือบหนึ่งปีเกือบหนึ่งเดือนนะครับหนึ่งปีเกือบเดือนนะครับตัวผู้ กอดดีขนาดตัวผู้ผู้อยากได้ก็มาเอา น้ำผมมีอยู่ได้ตัวผู้ยังอยู่มั่นสักสองร้อยสามร้อยตัวนี่ ผู้อยากได้ก็ทั่วมาตัวผู้ได้พี่น้องกอดดีได้เห็นบ่ กันผู้ใดบ่ใครมาเอาเลยนี่ถ้าเบิ้งเหมือนเสาสิใครบ่หรอกว่า ลงผลงานเหมือนเสานะครับ ใครบ่ใครขึ้นกับตัวเมียเลยพี่น้อง แต่ตัวเมียสมบูรณ์กับใครเลย คันบ่สมบูรณ์กับบ่ใครนะครับบ่ใครกับบ่เป็นหยังเดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็ใครที่เขานะครับเพราะถึงเวลาหนาฤดูกาลมาแล้วนะครับ พูนทั้งยโสธร เฮียสัญญาเราจัดการในหลายรุ่นแล้วเราขายในเงินหลายแสนละพี่น้อง ถ้าผมปีนี้สร้างหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าผมเปลี่ยนตำแหน่งใหม่เปลี่ยนโรงพักใหม่ เวลามีหน่อยนะครับก็พอวันเสาร์วันอาทิตย์นี่ละมันได้ว่างกันมาเพาะอยู่พี่น้อง ก็ส่งให้พี่น้องที่เก่าเลยพี่น้องบ่ต้องห่วงนะครับมีให้เสมอนะครับ มันนี่กบตัวผู้กับกบตัวผู้ล็อกกันนะครับมี ตัวผู้ร้อยยี่สิบตัวป่ะนะ เพราะมันตัวเมียสิถึงร้อยว่าถึงพี่น้องตัวตัวผู้ถึง หลายตัวผู้นะครับ ฟังเสียงพี่น้อง เอฟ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  พอมาพาเขียวใส่นี่เพื่อหยังพี่น้องรู้จักบ่ ย่ำจับมันจับง่ายนะครับเอาไข่ออกเอาออกง่ายจับมันก็ลงไปจับผ่าท่อนท่อนจับปับจับจับจับใส่กระสอบเลย นะครับจับใส่ที่สอบตัวผู้ สอบสอบละสามสิบตัวตัวเมียก็ใส่สามสอบสอบยิ้มหาตัวนะครับ นี่ลงตัวพอดี จับจับจับใส่มันขึ้นไว้นะครับเห็นปะ แล้วกอดรัดดีกันอะไรตัวผู้นะครับ บรรยากาศดีดีพี่น้องเลยนะ ตะกี้ผมมาใส่บอเต็มเลยเนี่ยใส่นี่มันนี่บอปีไก่ ผมมาใส่เต็มแต่ว่ามันยากเอาลงแล้วย่ำไรจับจับยาก แล้วเราใส่แบบนี้สบายเลยพี่น้องเนี่ยเนาะบ่ง่ายบ่ยาก พอต้องส่งหลายดอกก็ลงร้อยห้าสิบคูก็ซ้ำนี่ก็ใส่ได้เขาไข่ก็ พอน้ำก็ไหลที่เขานะครับ นี่ วิธีการเพาะ บ่ต้องจำเป็นบ่ต้องเฮ็ดบ่อแบบนี้ก็ได้ผมรู้จักแล้วนะ ศึกษามาครั้งแล้วเนี่ยให้บ่อเอาจัก ขึ้นมาจะคืบหนึ่งก็ใส่ได้แล้วนะครับ เอามาจาก สองบล็อกก็พอเท่านี้ส่วนก้อมันนี่แก้บ่เกินสองบล็อกเข้าไป ในการเพาะกบนี่ บล็อกครึ่งก็พอดีนะครับ มันบ่เปียงปูนนะครับพี่น้องที่เฮ็ดบ่อกบนี่ เพิ่งเนี่ยผ่าท่านเฮ็ดเรื่องมาอยู่หั่นเอาขึ้นมาเมื่อไรพอแม่พันธุ์หนึ่งมาไผ่มันนี่ล่ะ หญ้าก็เต็มอยู่พี่น้องบ่ได้ตัดจักเที่ยดูรุนแรง ครับมันก็ปรับพื้นที่แล้วพี่น้องพูด สวยงามพี่น้อง ข้างๆบ่อนั่นก็เตรียมไว้แล้วพี่น้องเตรียมไว้ใส่ไข่ว่านไข่มื้อนะครับมันห้าไข่หลายก็ใส่ลงสองบ่อเลย ไข่หน่อยก็ใส่บ่อนี่บ่อเดียวเราจัดไว้แต่เพาะอีกนะครับนี่ นี่ ว่านเตรียมไว้เด้นี่เตรียมไว้มื้อว่านไข่ที่นี่แหละพี่น้อง ถ้าเบิ่งที่ใดทำใดนะครับ เตรียมพอไว้ไว้ว่านไข่เรียบร้อยนะครับบ่อนี่ว่านบ่ได้ เพราะว่าออกซิเจนนี่ เขาสิใส่ออกซิเจนหลายบ่ตัวผู้เขามุดในน้ำคายออกซิเจนออกมาหลายเออคายคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาหลาย น้ำที่เน่าเสียง่ายนะครับนี่เขาบ่จำเป็นเขาอย่าใส่นะครับปล่อยถิ่มเลยปล่อยน้ำถิ่มเลยเขาก็ล้างบ่อใหม่เขาก็ เอาน้ำลงใหม่นะครับเอาน้ำสะอาด น้ำบาดาลเขาเนี่ยลงนะครับ ก็ใส่ได้งานได้เลยนะครับ เอาคลิปนี้ก็เอาไว้ทำนี้แหละพี่น้องพอกันคลิปแรกนะครับในฤดูกาลนี้ ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่ติดตามมาโดยตลอดนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง สวัสดีครับ